ครับสวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ้านเฮาเหล่าล้อมาซอยน้องชายมาปลูกแล้วมีแต่คนอื่นเฮ็ดบัดนี้ก็มื้อนี้ก็มาซอยน้องชายเบิ่งซอยนำเสื้อก็บ่ใส่ค่ะแฮ่งดำอยู่แล้วแฮ่งดำไปอีก <laughs> น้องชายกับลูกชายฮะบ้านเฮาเหล่าล้อมื้อนี้มาเอาอ้อยลงสิปลูกมื้ออื่นเด้อจ้ามื้อนี้ก็เลยเอาลงเอามาถอนถอนไว้เพื่อมุมใดมุมหนึ่งรถไถก็สิมาปลูกน้องชายเป็นผู้ดูแลอ้อยให้บ้านเฮาเหล่าล้อกับลูกชายเฮ็ดเวียกมื้อนี้บ่เคยเฮ็ดเบิ่งเด้อเทิงสิคันสิคายพู้นล่ะสู้ไปรายได้เสริมค่ะหารายได้เสริมจากทำงานอีกหน้าที่หนึ่งอันนี้ก็มาปลูกอ้อยพอได้ค่าเทอมลูกจ้าตัดแล้วสินำไปปลูกค่ะเป็นกองเป็นกองที่เขารับจ้างตัดเป็นกองเป็นกองบ้านเฮาเหล่าล้อกันเลยมาเบิ่งกิจการกับน้องชายซอยเฮ็ดอืมพุ่นท่าเพิ่นมัดท่าเพิ่นอุ้มคือคือฮ่าฮ่าอยากหัวเด้ รถรถอีแตกเมื่อกี้มันนั่นล้อแตกเลยเปลี่ยนเป็นรถกระบะใส่โฟร์วิน รถพ่วงแตกล้อแตกเลยเปลี่ยนเป็นกระบะจ้า สู้สู้วันนี้ แดดก็ไม่สู้แต่เงินก็ต้องหา สู้สู้จ้าลำใหญ่ดิ แบกที่จน โอ้ สู้บ่ไหวน้องชายผู้เฮ็ด